เรียนยากแล้วเราก็ต้องปรับความเข้าใจไปกับรายวิชาที่อาจารย์สอนค่ะ เภสัชค่ะ เพราะมันยากมันมีศัพท์ยาเยอะค่ะ แล้วก็เลยคิดว่าเภสัชน่าจะยากสุด อาจารย์เขาก็จะสอนรวมๆค่ะ แต่ว่าสไลด์มันจะเน้นเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆแปลทีละอันค่ะ ถ้าเราไม่เข้าใจค่ะ เวลาเราเครียดล่ะคะ เราก็น่าจะหาอะไรที่เราชอบกินมาคะ เพื่อคลายเครียดก่อนแล้วค่อยไปลุยงานต่อทีหลังค่ะ พยาบาลของ มอ เนชั่น นะคะ ไม่ต้องเรียนสายวิทย์คณิตมาก็ได้ค่ะ เรียนสายอื่นๆมาก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้น้องๆเตรียมตัวอ่านหนังสือศัพท์เกี่ยวกับ Anatomy มาด้วยค่ะ เพราะว่ามันต้องได้ใช้เยอะค่ะ สู้ๆนะคะ
สมัครเรียนหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์
อาจารย์พี่แพทกับอาจารย์พี่อิ่มรออยู่ค่ะ